โอเคก็สวัสดีคุณหนูทั้งหลายด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับพี่คนเดิมอยู่พี่เหมือนเดิมนะครับ CopyGuy นะจ๊ะอ้าวทำไมเรามาอยู่ในนี้เนี่ย เออจาก part ที่แล้วเนี่ย เราก็ได้จบ การเดินทางนะครับของเอ่อทะเลทรายสีแดงนี้ไปแล้วเรียบร้อยไปที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ใน part นี้เนี่ยผมจะมาไล่เก็บ อ่าหอดูดาวหรือว่าพวกเมืองย่อยนะครับ พวกซากปรักหักพังพวกนี้ นะฮะก็คงจะเก็บไม่หมดหรอกจะเก็บสักประมาณสิบถึงสิบห้านาทีหรือถ้าติดลมก็อาจจะหมดเลยก็ได้นะ เออ ก็แล้วแต่ feel ของข้า อ้าว อ๋อโอเคนี่เป็นเป็น save จาก part ที่แล้ว นะที่มันเปิด
You probably don't even remember the storm. You were all asleep well before it arrived.
อ่าอันนี้ ผมเคยแปลไปแล้วนะ เออเจ้าเคยจำได้ไหมก่อนที่พายุ
It came so quickly and destroyed everything.
จะเริ่มขึ้น เนี่ย เออ
Every preparation, every failsafe was just
พวกเจ้า ทั้งหมดได้หลับไหลไป และพวกมันก็มาเร็วมากทำลายทุกสรรพสิ่งทุกการเตรียมใจความล้มเหลว
gone.
ทุกอย่างได้หาย ไปแล้ว
And with no one left to wake anyone up, an entire civilization was suddenly left buried
อืมอันนี้อันนี้เคยแปลไปแล้วก็ประมาณ
and forgotten,
ว่า
but alive.
อ่าทุกๆคนเนี่ยไม่มีใครปลุก ไม่มีใครตื่นขึ้นมาปลุกใครเลยนะ ประชาชนของเจ้าทุกคนทันใดก็หลับไปแล้วก็ถูกลืมนะครับ แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะ
And yet the storm persisted, choking the life out of the world that was already dead.
ยังไงก็ตาม พายุก็ยังโหมกระหน่ำแล้วก็ผลักดันให้ทุกชีวิตบนโลกนี้ตายลง
Huh,
เออโทษทีนะ
sorry,
มันมันค่อนข้างจะละครนิดนึงนะ
that was a bit dramatic.
แต่
We should go.
เราควรจะจำได้
The final temple is in the Black Sand. It was once filled with dangerous creatures long ago.
ว่า วัดสุดท้ายเนี่ยอยู่ ในทรายสีดำใช่ไหมเอออยู่ใน
Be careful, Rumi.
ทะเลทรายสีดำนั่นแหละ มันเป็นสถานที่ที่ก่อเกิด อ่าความอันตรายมากมายนานมาแล้วโปรดให้เจ้าระวังตัวด้วยนะรูมิ อืม แปลผมแปลเร็วมากเมื่อกี้โทษทีต้องขออภัยด้วยนะครับคุณหนูเดี๋ยวทีนี้เราจะไม่ได้ไปที่เจ้า Black Desert หรอกนะ Black Desert ไม่ได้ไป เพราะว่าเราเล่น Light of Alariya กันอยู่ไงก็นั่นแหละ ตามนั้นแหละคุณหนู คือผมก็ไม่ใช่คนที่แปล คือการที่คุณหนูจะมาดูคลิปพี่นี่คือบอกตรงเลยนะว่า คุณต้องแปลไทยเป็นไทยให้ได้นะ คือผมจะแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ส่วนคุณก็แปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งโอเคไหม <laughs> ก็อยากจะให้เข้าใจแบบนั้น คือผมไม่ได้เป็นคนที่แปลภาษาได้สละสลวยเท่าไหร่ <coughs> อ่ะอย่าเพิ่งเราออกไปนู่นก่อน ไปช่องแคบมะละกีของเราก่อน คือสำหรับช่วงนี้นี่ผมอาจจะทำ แอล ยู เอ็น ซี ในวันนี้ก็ได้นะ เออ วันนี้ก็อาจจะได้ลง แอล ยู เอ็น ซี กันแต่ว่าขอลงเกมไปก่อน เพราะว่า แอล ยู เอ็น ซี นี่เหมือนจะใกล้กลับเข้ามาแล้วนะ กลับกลับเข้ามาแล้วใกล้ใกล้แล้วนะใกล้ใกล้จะ กลับมากลายเป็นตลาดตตลาดหมีแล้วเอาติดติดแมปบัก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 โอเค <laughs> เพลกาลิฟ น่าจะเป็นชื่อคนอ่ะงั้นผมกลับไปที่วัดเจสก่อนแล้วกันนะว่าวัดเจสอยู่ไหน เฮ้ยมันติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันเป็น map อีกคนละฝั่งเหรอมันเป็น map อีกฝั่งหนึ่งเหรอ อ๋อมันติดตรงนั้นมันเป็นไอหอดูดาวไง อืมมันเป็นโซน map ของหอดูดาวอ่ะงั้นผมมาทางนี้ก่อนแล้วกัน เอ้ยทำไมไปไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ เดินเอาแม่ง โอเค เดินไปได้นี่มันต้องมีวิธีเดินดิ มันเดินได้มันเดินได้มันเดินได้ น่าจะมีบั๊กแหละน่าจะเป็นบั๊กโอเคเดี๋ยวเราเดินไปกันคลิปนี้ผมอาจจะ น่าจะยาวแหละแต่ใจก็คิดว่าจะอัดแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับไม่อยากจะ ไม่อยากจะอัดอัดมันนานเท่าไหร่ <coughs> แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อน โอเคมาตรง อะไรเอ่ยก่อน หรือว่าแก้แค่ part ละสองที่ปะมันก็จะเหี้ยเกิน <laughs> มันก็จะได้หลาย part เกิน Lover List นะฮะ เอ่อคนรักที่เข้าไป <laughs> อะไรวะเนี่ย Lover คือคนรักนะครับ Love คือความรักนะใส่เวอร์เข้าไปเป็น ผู้เป็นที่รัก แปลได้ประมาณนั้น มันก็อนุบาลอยู่อันนี้ เฮ้ย เกี่ยว ฮึบ แล้วก็โดดเกาะไม่เกาะมา อะไรของเองนี่ลูมิ อึบ มันเป็นเกมที่เอ่อนี่เป็น part ที่สามแล้วก็ขอพูดหน่อยแล้วกันนะมันเป็นเกมที่โหลดฟรีใน Steam นะ ดังนั้นก็ คุณหนูๆทั้งหลายเนี่ยสามารถโหลดเล่นกันได้ ฟรีนะเว้ยฟรีฟรีฟรีอย่าไปคิดมาก อึ๊บเอ้ามัน lag อะไรเมื่อกี้เอ้ย ผมว่ามันน่าจะนานที่ตรงนี้แหละเราหาทางอื่นขึ้นดีกว่า เฮ้ยมันก็จริงๆมันขึ้นก็ขึ้นทางนี้แหละเว้ยเนี่ยทางนี้แหละที่มันจะขึ้นได้มันมีทางเดียวเว้ย น่าแค่ตรงนี้กูก็หมดไปหลายนาทีแล้ว <laughs> ผมจะพยายามไม่ตัดนะหรือจะเล่นยาวไปเลยว่าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงไปเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวกลัวไม่ถึงหวนกลับมาก่อน ปึ๊บ เฮ้ยไม่ถึงว่ะรู้สึกว่าไม่ถึง โอเคถึงแน่รอบนี้ เอาไม่ ลูมิคุง ลูมิจัง กูว่ามันต้องทางอื่นแล้วล่ะ ทางนี้ไม่ได้ก็ทางอื่นดีวะ อ๋อ มันขึ้นทางนี้จริงๆนั่นแหละ อึ๊บ เออ ทางนี้ยังพอมีหวังกว่าเยอะเลย ไม่น่าสน โอเค ปึ๊บ เอาแตะ อ๋อ มันต้องแตะ มันต้องแตะ เดี๋ยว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  แบบนี้ป่ะ แบบนี้ เดี๋ยวอย่างนี้ อย่างนี้น่าจะ confirm ว่ะ อ่า เอา อะไรเนี่ย ทำไมตัวละครในเกมนี้มันเป็นลื่นๆวะ เออ ปึ๊บ ค่อยๆค่อยๆอ๋อ เดินเดินอย่างนี้ได้เลย นี่อย่างนี้ ไปเลย เออ ขึ้นไป <coughs> น่าจะมีอะไรอยู่ตรงนี้แหละ มันถึงตั้งไว้แบบเนี้ย อ่า นั่นไงหิน หิน หิน ปึ๊บ เดี๋ยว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  โอเค อ่า day นะครับ วัน <laughs> ก็เฮียแล้วกูไม่แปลอย่างนี้หรอก ดวงดารา ดวงดาวบอกว่า วันนี้เป็นวันที่โชคดีสำหรับข้า และ พวกเขาก็พูด ถูก อะไรวะ ถูกไป กว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ เออ เออ พูด พูดดีไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ฉันตื่นสายมาก เออ เหมือนบ่นอะไรสักอย่างเว้ย ปกติ ตามปกติแหละ ข้านอนดึกคุยกับคู่หมั้นของข้านะ <laughs> แล้วก็ ทานอาหาร คุยกันจริงปะเนี่ย ทำไมมันคุยกันแล้วมันนอนดึกวะ ฮะ ทานอาหารเป็น ข้าวเที่ยงเหรอ เอ่อ ข้าวเที่ยงที่ ยอดนิยมนะ ที่ดีมากๆเลยนะ wonderful อุ้ย ขออภัยครับ มือโดนไมค์เมื่อกี้ <coughs> ข้าหวังว่าจะได้แต่งงานกับเธอ ให้เสร็จภายในคืนนี้ ฮะ มึงคุยกันเมื่อคืน แล้วมึงแต่งงานกันยังไงเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> ฉันรู้สึกได้ว่า เอ่อ เธอกำลังรอคอยมันอยู่ ในภายในคืนนี้นะ เอ่อ เป็นวันครบรอบสามปีที่เราได้ทำการ เอ่อ engagement มั่น มั่นหมายเหรอ มั่นหมายกันไว้สามปีนานมาแล้วนะ สามปีแห่ง แห่งความคิดถึงเลยนะ เออ รอง รองกิ้งเลยนะ เอ่อ ข้าแค่หวังว่าระยะห่างระหว่างเราจะ จบลงเร็วๆนี้นะที่รัก อืม คือก็จะไม่ได้อยู่ห่างกันแล้วนะ เออว่ะ วารสารของเซโร่ อ๋อ บักนี่นี่เอง บักเซโร่นี่ไงที่เรา หากันใน part แรกที่หาตัวมันมันอยู่นี่แหละ มันเขียนบทกวี อ๋อ นี่เป็นบทกวีของมันเหรอ Day one วันคืน อ่า เมื่อคืนเป็นวันครบรอบ ที่น่ารักอีกครั้งหนึ่ง lovely น่ารัก ฉัน อ่า ข้าได้เสนอบทกวี ของข้าให้กับเธอ ชื่อว่าคำสัญญา ถึงอาลิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ซีโร่นี่เป็น เป็นอะไรกับเทพีอาลีอ่ะ เป็นเทพอีกองค์เลยเหรอเนี่ย อบ เอาไม่ใช่ มันเป็นอบ of อาลี มันไม่ใช่โอดนี่หว่า ฉันดูตัวหนังสือผิดนะ ต้องขออภัย และเธอก็พูดไม่ออกเลยทันที เออ แน่นอนอยู่แล้วมึง <laughs> โอเค อ่า อะไรเนี่ย ข้า ข้าไม่กล้า อ่า ข้าไม่กล้าถอดความ อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย หรือคืนที่นี่เหรอ เกรงว่าจะมี โอ้โห กูแปลทรานสเลทมากเลย เกรงว่าจะมี เอ่อ คนรู้ว่าความลับ ของเราร่วมกันนะ เออ เกรงว่าจะมีคนรู้ความลับอะไรต่างๆของเราร่วมกัน เจ้าอยู่เคียงข้าข้าเสมอเลยนะอาริ และข้า ขอให้เจ้ามีความสุขในวันครบรอบ อ๋อ Zero Poet นะครับ ก็เป็นบทกวีของ อ่า นายซีโร่นะครับ น่าจะไม่ใช่นาย น่าจะเป็นองค์เทพซีโร่ แต่ทำไมซีโร่ถึงเป็นแค่มนุษย์แล้วอาริถึงเป็น อ่า เทพี goddess อาริก็คือ อ่า เจ้าตัว เทพ เทพธิดาม่วงม่วง โอ้โห หน้ามืด เทพธิดาม่วงม่วงที่ อ่า เรา อ่า ทำตามที่นางบอกอยู่นะตอนนี้นะ แล้วถ้ามันมีสลิงให้ สลิงหลอกเหรอวะ เออช่างหัวมันเถอะผมไม่สนใจแล้ว สลงสลิงนี่ กดตัว F เพื่ออัญเชิญ เรือ ออกมา อันแน่ สุดยอดไปเลย บทกวีแห่งทวยเทพแห่งดวงดารานะครับ บทกวีของทวยเทพแห่งดวงดารา โอเค เราไปที่ไหนต่อนะ ตรงนี้เราติ๊กถูกแล้ว เอาเราไปทางซ้ายก่อน ไปตรงวัดจีส วัดจีส ผมว่าผมคงใช้เรือไม่เป็นน่ะ มันน่าจะต้องกดทีเดียว แต่ผมไปกดแช่ไง มันก็เลยเรือมันก็เลยไม่เคลื่อนไหว ผมรู้แล้ว <coughs> ที่นี่แหละ ที่นี่แหละ วัดจีสัตว์ เอา เออ อยู่หลังวัดนี่ เอาไม่อยู่หลังวัดอยู่ตรงนี้แหละ ใช่ปะ ลงไปเลย Artist Hollow เอ่อ อะไรวะ ศิลปินกวง <laughs> ศิลปินโล่ง <laughs> ศิลปินโบ อ่า อันนี้ อัน อันนี้ปะกด E กด E
It's strange. This place reminds me of an old friend I once knew. Her name was Pelka.
อ่า มันเป็นเรื่องที่น่า แปลก มากเลยนะ
I believe there was a star named for her as well.
สถานที่แห่งนี้ทำให้ข้ารู้สึกถึงเพื่อนเก่าแก่ที่เคยรู้จักคนหนึ่งชื่อว่าเพลกา นะครับ ข้าเอ่อเชื่อว่าดวงดารานั้นถูกตั้งชื่อ เพื่อเธอ เออ translate อีกแล้วนะครับ กูแปลอย่างนี้
On my journey here, Pelka was the first one I met.
ไปเปิด Google Translate แปลก็ได้นะเนี่ ยถ้ามาฟังผมอะ
She was much older than me, and so wise.
ในการเดิน ทาง
She didn't know who I was, but she showed me kindness anyway.
มานี่เพลกา นี่เป็นคนแรกที่ข้า รู้จัก
She offered me shelter and guidance.
พบ เธอ ที่ที่ข้าได้พบกับเธอนะครับ เธอเป็นผู้ที่แก่กว่าข้ามากและฉลาดกว่ามาก เธอไม่รู้ว่าข้าเป็นใครหรอก แต่เธอก็แสดงความ เห็นอกเห็นใจใครเนี่ยแสดงความใจดีต่อข้านะ ให้ที่พักพิงและคำแนะนำแก่ข้าเสมอ โอ้ shelter นี่มันมันแปลว่ากระท่อมนะจริงๆนะ มันเป็นที่พักก็ได้นะ ที่ พักพิงอะไรหัวใจอย่างเงี้ย
She taught me how to read the stars and divine the past and the future.
อืม มันแปลได้หลายอย่างนะ
More importantly, though,
อ่าเธอ
she taught me kindness,
เธอสอนข้าถึงวิธีการอ่านดวงดาวและเรื่องทวยและเส้นทางทวยเทพใช่ไหม
empathy.
Divine the Past และอนาคต อ่า เธอสอนให้ข้ารู้จักถึงความ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นความกรุณาอ่า ด้วย เออ ประมาณนั้นแหละ
I asked her to join me on my journey, but we were on different paths.
<laughs> ผม แปลรวมนะนี่
So we went our separate ways after that.
ข้าขอให้เธอ ม
But I'll never forget her.
ี ข้าขอให้เธอร่วมเดินทางไปกับข้า แต่เราอยู่บนเส้นทางที่แตกต่างกันนะ เรามีหนทางที่ต่างกัน ดังนั้นข้ากับเธอเลยแยกทางกัน เราเลยแยกทางกัน นะ หลังจากนั้นมา แต่ ข้าไม่เคย ไม่เคยที่จะลืมเธอเลย never forget me นะครับ เออ never forget me เธอไม่เคยที่จะลืมข้าเลย ตั้งหาก อันนี้ก็เป็นเหมือนเอ่อ เหมือนมาเจอกันที่นี่นะ ระหว่างเทพธิดาอาลีกับคนชื่อเพลกานะ แสดงว่าอาลีนี่ก่อนก่อนหน้านี้คงไม่ใช่แค่เทพธิดาธรรมดาแล้ว น่าจะเป็น อย่างอื่นมาก่อนนะ อืมเดี๋ยวตรงนี้ โอเค ขึ้นเรือ ไปอีกที่หนึ่ง อ่า อยู่ข้างหน้าเลย Wisdom ทาริยาใน LOL I will follow this path until the end บุ้ม <laughs> เคยดูไหม cinematic อะ <laughs> cinematic ของ LOL Cinematic ขึ้นทางนี้ได้ปะ อึ๊บ เออมันต้องได้ดิวะอู้ อารยธรรม เออ ชอบมากเลย โอเคกด E อะไรเนี่ย หมายเหตุถึงเอลมานะครับโน้ตโน้ตถึงเอลมา เอลมา เอ่อข้ามีข่าวดี จะบอกกับเจ้านะ คนทั้งเมือง เราอะมองเห็นผีว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยคนทั้งเมืองเราเห็นผีว่ะที่แปลกประหลาดสุดๆเลยนะ เอ่อ อะไรเนี่ย you can believe that เอ่อเจ้าเชื่อไหม เจ้าเชื่อมันปะ ข้ารู้สึกอ่าผ่อนคลายหลังจากที่ได้ขุด อะไรใหม่ๆน่าจะเป็นบ่อน้ำปะขุดเราต้องแปลยังไงวะขุดเออสักอย่างอ่ะดีๆใหม่ๆอ่ะเรื่องดีๆใหม่ๆน่าจะเป็นขุดบ่อน้ำแหละผมว่าที่ทะเลทรายนี่เนาะอืม แล้วคนคนนี้ก็เดิน คุมใส่เสื้อผ้าสีขาวหัวจดเท้า สวมใส่แล้วก็ใส่ผ้าพันคอสีแดง ลายลายทอง คือพื้นพื้นผ้าพันคอเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีลายผ้าพันคอเป็นสีทอง ประมาณนั้น ข้าคิดว่าเราคิดว่า <coughs> มันคงจะเป็นการเล่นแผลงๆนะครับเนี่ยเป็นการแกล้งของเด็กสักคนเนี่ย prank by the kid อ่า ดังนั้นข้าจึงร้องตะโกนออกไปคือแบบเอ้ยหยุดอะไรประมาณนี้เฮ้ยเล่นอะไรกันเด็กน้อยประมาณนี้อ่าเล่นประมาณนั้น แต่ แล้วเอ่อมันก็หันกลับมาหาเราสิ่งนั้นนะมันก็หันกลับมาหาเรา ใช่ไหมใบหน้าดูเหมือนจะว่างเปล่านะมีแต่เพียงแสงสว่างออกมาสองดวง เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะ อะไรเนี่ย จากนั้นแทนที่มันจะพูดเนี่ย มันก็ส่งเสียงประหลาดออกมาคล้ายกับระฆังเนี่ย ไลอะเบล คล้ายกับเสียงของระฆัง จากนั้นมันก็หันกลับมาแล้วก็เดิน ออกไปจากนอกเมืองนะครับลากผ้าพันคอออกไปที่ ยาวด้านหลังออกไปนะครับมันต้องยาวประมาณเรือยี่สิบลำเลยเด็กบางคนก็ขึ้นไปเล่นบนมันเอาอยู่บนมัน เอ่อ ดูเหมือน มันจะไม่สนใจเท่าไหร่หรอกดูเหมือนมันจะไม่สนใจนะเออเด็กพวกนี้ถึงจะขึ้นมาเล่นมันนะแต่ก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่พูดส้นตีนอะไรเลยแบบผีหลอกชัดๆแล้วแหละกูว่า เอ่อ บ้ามากว่าไหม <laughs> อันนี้เป็นโน้ตถึงเอลมานะครับของเอ่อนักผจญภัย สักคนนะฮะ ที่มาขุดอะไรตรงนี้ ประมาณนั้น ไหนมีอะไรให้ดูอีก นะฮะ ผีแห่งดวงดาว <laughs> น่าจะเป็นเทพสักองค์แหละผมว่า ชุดชุดสีขาวผ้าพันคอสีแดงแต่ผมว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนแบบ feel เหมือนแบบผ้าพันของแบบทะเลทรายแบบเป็นผ้าโพกอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็ลายสีทองนะ ลายสีทองนี่ก็น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นเทพได้โอเคเดี๋ยวเราไปที่สุดท้ายกัน ก็ไม่สุดท้ายหรอกมันเป็นสุดท้ายของ part นี้เฉย เดี๋ยว part หน้าผมจะมาตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เข้า เอ่อแล้วก็ part สุดท้ายก็อาจจะเข้าทะเลทรายดำนะเข้า Black Desert กันเดี๋ยวตรงนี้ไปตรงนี้ก่อนเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยไปเบิ่งก่อนเอา เอา เออ <laughs> โอ้ควบคุมยากจริงๆเลยเจ้าเรือนี่ โอ๊ยทางไหนวะทางนี้ปะ เอาลงก่อนไม่รู้อะไร เอ๋ขึ้นไปบนนี้หรอ ขึ้นไม่ได้นี่ อืม อาแบรนดอน ไฮเวย์ ไฮเวย์ โอเค เป็นเหมือน เทือกเขานะครับเป็นเหมือนเทือกเขา โอ้ย ไม่ค่อยสบายเลยช่วงนี้ โอเคถึงนักผจญถึงดวงวิญญาณของนักผจญภัยที่ได้เห็น message นี้ได้เห็นจดหมายนี้นะ สวัสดีนักสำรวจเจ้านักสำรวจ ข้า จะให้เจ้าดูรอบๆหุบเทือกเขาขนาดใหญ่จะแปลว่าหุบเขาก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็น มันเป็นแคนยอนอ่ะมันไม่ใช่ valley ถ้า valley ถึงจะแปลว่าหุบเขานะครับ เออ ง่ายๆว่าความ ที่นี่เรียกกันง่ายๆว่า The Leaf นะเออชาวบ้านเขาเรียกมันว่า The Leaf อ่า เป็น ที่แรกเลยที่เริ่มต้นการวางอุบาย ขึ้นอ่าเฮ้ยมีประเด็นเว้ยมีประเด็นเว้ย อ่าตำนานได้กล่าวไว้ว่ามีเทพ อะไรเนี่ยตำนานได้กล่าวไว้ว่ารอยแยกเนี่ยมันเกิดจากหลังจากที่เทพได้ต่อสู้กันท่ามกลางดวงดาวเย็ดเข้ไอ้เหี้ย <laughs> ท่ามกลางดวงดาว แล้วก็มีเทพองค์หนึ่งเนี่ยได้หล่นกระทบลงมาที่พื้นผิว เออ แล้วก็ทำให้เกิด การแตกออกนะครับ ส่งผลให้เกิดการแตกออก บนแผ่นดินนี้ เออเป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจใช่ปะล่ะเป็นเป็นนิทานที่น่าสนใจว่าไหมเออ แน่นอน ยังไงก็ตามนะ เอ่อมันอาจจะเร็วเกินไปที่ข้าจะ เลิกทำเรื่องนี้ทำอะไรวะมึงทำอะไรอยู่วะ อ๋อ research นี่ไงงานวิจัยเนี่ยคำนี้นะครับคำนี้นะครับคุณหนู research แปลว่างานวิจัยนะอ่ะ เจ้าเห็นไหม ข้างานวิจัยของข้าข้ากำลังทำงานวิจัยเกี่ยวกับ ข้ามีงานวิจัยเกี่ยวกับดินแดนแห่งนี้ และไม่มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใดๆที่ข้ารู้อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้น <laughs> ที่ข้า และไม่มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใดๆเลยนะที่ข้ารู้เออมันเว้นวรรคกันนะ <laughs> มันเว้นวรรคกัน ที่ข้ารู้สามารถ สร้าง เทือกเขาแห่งนี้ได้โดย แห่งนี้ได้ เหนือสิ่งอื่นใดดูเหมือนจะไม่มีใคร รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้านล่างนั่น เออ และ ข้าก็บอกเจ้าเองไม่ได้ด้วย เออเนื่องจากว่าอาถรรพ์มันเกินต้านนะนะ <laughs> เนี่ย <laughs> เอ่อไม่ใช่นี่ไม่ใช่อาถรรพ์เรื่องลึกลับเรื่องลี้ลับเนี่ย the mist the mystery the mystery ก็อาถรรพ์นั่นแหละเวทมนต์อาถรรพ์ประมาณนั้น นะ the mystery is almost too much to bear ตัว bear ตัวนี้เนี่ยคือฝรั่งเขาเปรียบเทียบว่าหมีมันมีมันมีพละกำลังมากด้วยไอ้ bear เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าแปลตรงตัวจริงมันก็คือหมีนั่นแหละแต่ว่าด้วยความที่ฝรั่งเขาเปรียบเปยว่าหมีเนี่ยมันมีพลังมากนะก็สามารถใช้แทนแบบการแบบบอกถึง อะไรที่มีกำลังมากๆก็ได้เออเอามาใส่ในประโยคนะครับก็คือเป็น แบบตึงเกินต้านเนี้ยเออนั่นแหละ <laughs> อาถรรพ์มันตึงเกินต้านเนี่ย bear มัน bear มันมีพลังเหมือนหมีเลยอะไรอย่างเงี้ยมีพลังมากๆประมาณนั้นนะเออผมมันมันเป็นสำนวนเป็นสำนวนผมเคยเห็นอยู่สำนวนเนี้ย อะไรที่ลงท้ายด้วย bear bear เนี่ยแสดงว่ามันตึงเกินต้านผมจำแบบนั้นเลย นะครับ <coughs> ข้าตั้งใจที่จะขุดหาอะไรก็ตามที่อยู่ปลายสุดของรอยแยก ที่ ขรุขระแห่งนี้นะข้าจะเปิดโปงความจริงที่ซ่อนอยู่ของโลกอันตรายและผลที่ตามมา บัดซบเลย <laughs> damn it damn it <laughs> ประมาณนั้น <laughs> ถึง สู่การผจญภัยเทอร์เรนซ์พีควมบี้ ประมาณนั้น นะครับ ก็เออ อ่าสรุปว่าที่เราอ่าวิ่งมาทั้งหมดเนี่ยใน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 ทะเลทรายสีเหลืองเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ย ในทะเลทรายสีทองตัวนี้คือโดยรวมแล้วมันเป็น เหมือนกับจะบอกเกี่ยวกับเรื่องราวของทวยเทพนะเนี่ยสถานที่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักของเอ่ออาลี นะอาลีกับ อ่ากับ ใครว่าเซโร่นะครับคือจะแต่งงานกัน เว้ยแต่ละสถานที่นี่ก็มีอันที่มาเห็นผีเนี่ยนี่หนักเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่ชื่อเพลกาของของอาลี นะฮะส่วนตรงนี้เป็นการสู้รบแห่งทวยเทพเว้ยเฮ้ยหนักกว่าเว้ยส่วนอันนี้เป็นบอกถึงปริศนาไปแล้วนะอันนี้อันนี้เราเคยเปิดไปแล้ว บอกถึงปริศนาของเอาว่าทำไมโลกนี้มันมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับเนื่องจากว่า <coughs> โอ้ยเป็นหวัดเนื่องจากว่าเป็นหวัดทุยไม่ใช่เนื่องจากว่าการที่มันเกิดจากการที่มันจะมีภัยพิบัติเข้ามาในรอบร้อยปี ประมาณนั้นเออภัยพิบัติได้ได้ เข้าฉีดถึงผู้คนประชาชนต่างๆคือผมว่าบันทึกทั้งหลายพวกนี้จิ๊กซอว์พวกนี้มันน่าจะเป็นบันทึกของ ของที่ทวยเทพเคยเคยบันทึกไว้ให้ให้กับมนุษย์ได้ดู นะน่าจะเป็นเทพเป็นคนเขียนน่าจะ ไม่ใช่มนุษย์ด้วยกันเซโร่ก็น่าจะเป็น ไม่น่าจะใช่มนุษย์น่าจะเป็นเทพอาลีก็เพราะว่าอาลีเป็นเทพแล้วเซโร่ก็น่าจะเป็น เป็นอ่า เป็นทวยเทพเช่นเดียวกันนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะแต่ว่าผมจะพยายามมาหาเนื้อเรื่องของมันนะลับๆนะผมชอบมากเลยเกมแนวนี้แบบที่มีธีมเป็นทะเลทรายนี่มันแบบ สุดนะผมชอบมากผมชอบความสุดตรงนี้นะ เออมันมันมันสนุกมันสนุกผมชอบผมชอบก็สำหรับใครที่เข้ามาชมมา ดูครับคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าสนุกถ้าชอบก็คอมเมนต์กันไว้แล้วกันนะเออคอมเมนต์กันไว้แล้วก็อยากถ้าอยากให้เพื่อนดูด้วยอยากให้แบบไปไปเมาส์ไปคุยกันที่โรงเรียนได้ก็ขอให้สนุกสนุกแล้วกันนะคือตอนนี้เนื้อเรื่องนี้ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานี่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมต้องขี่เรือไปจอดที่ทะเลทรายสีแดงก่อนแล้วกันนะ อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบใคร ไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ <laughs> โอเคไหมเออก็ไว้เจอกัน part หน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย